สวัสดีครับผมหนุ่ยรถใหญ่ครับฝ่ายขายอีซูซุน้ำมันเซลสาขากระบี่นะครับวันนี้พามาชมรถ เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับซึ่งเป็นรถที่ ความยาวแบบพอดีนะฮะแต่มาดูภายในก่อนนะครับตอนนี้ความ ภายในนะครับมีเบาะนั่งสามตอนนะครับกว้างขวางสะดวกสบายเลยนะครับแล้วก็ มาพร้อมกับ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับชุดเครื่องเสียงนะครับ ช่องปรับอากาศตัวแอร์นะฮะแล้วก็จะมีที่จุดบุหรี่นะครับเพิ่มความอำนวยความสะดวกให้นะครับที่พวงมาลัยนะครับตัวนี้ก็จะมีถุงลมนิรภัยทางด้านของคนขับ นะครับพร้อมกับกระจกไฟฟ้าแล้วก็เซ็นทรัลล็อกทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับ นะ นะครับมาดูเกียร์กันบ้างนะครับคันนี้เป็นแบบ หกเกียร์เดินหน้านะครับซึ่งเกียร์สุดท้ายเป็นตำแหน่งเกียร์โอเวอร์ไดรฟ์ช่วยในการขับขี่ที่ง่ายและคล่องตัวมากขึ้น นะครับโอเคทีนี้ลองมาดูบ้างคันนี้ตกแต่งอะไรไปบ้างติดตั้งอะไรไปบ้างนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้า อ่าคันนี้ตกแต่งมาให้กับลูกค้านะครับไม่ว่าจะเป็นหมวก ครอบ นะครับด้านบนแล้วก็จะมีตัวสปอยเลอร์ด้านล่างนะครับแลบสีชมพูมาให้เรียบร้อย นะครับตัวถังเป็นสีชมพูเช่นเดียวกันนะครับโดยอู่ สาม เอ็ม นะครับโดยปกตินะครับรถบรรทุกหกล้อนะครับมีอยู่ให้เลือกกันหลายขนาดขึ้นอยู่กับการใช้งานของตัวลูกค้าแต่ว่าคันนี้นะครับ เอาแบบ ตู้แห้งนะครับ เอาแบบตู้แห้ง ซึ่งเวลาลูกค้า ใช้งานนะครับคันนี้เป็นรถรับวิ่งพัสดุสิ่งของทั่วไปนะครับ เป็นสินค้าน้ำหนักเบาแต่ต้องการขนาดที่ ยาวนะครับโดยปกติแล้ว มีหลายรุ่นด้วยกันนะครับอย่างคันนี้ เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้ามีความยาวอยู่ที่สี่เมตรสาม นะครับแลบสีชมพู นะครับ ไปดูขนาดยางกันบ้าง ขนาดยางเป็นน็อตแบบหกตัวนะครับยี่ห้อยางที่ให้มาจากโรงงานคือเป็นยี่ห้อ Bridgestone นะครับ อา สองหนึ่งศูนย์ ยางแบบเรเดียลนะครับ เจ็ดจุดห้า อาร์ สิบหก นะครับ แล้วก็มีการถังน้ำมันด้านซ้ายด้านขวาต่อโดยอู่ตัวถัง สาม เอ็ม Truck Body นะครับแล้วก็แบตเตอรี่จะมีอยู่สองลูกนะครับพร้อมกับ กล่องเก็บ อุปกรณ์ นะครับ น็อตล้อหกตัวเช่นเดียวกันที่ล้อหลังนะครับหกล้อ ประตูด้านข้างนะครับ ซ้ายสี่ขวาสี่โดยปกติแล้วเวลาเปิดเนี่ยก็คือจะไม่มีเสากลางกั้นเลย นะครับคือลงของได้ง่ายเหมาะสำหรับงาน ขนส่งโดยเฉพาะ นะมาดูด้านท้ายกันบ้างนะครับ ก็เป็นชุดแต่งแบบ แอล อี ดี ที่ว่าติดมาจากโรงงาน แลบลายสีชมพูโดยอู่ สาม เอ็ม นะครับภายในก็เป็นแบบพื้นเรียบ ไฟด้านบน แอล อี ดี ครับ สองจุด แล้วก็แถมก็จะมีตัวรูล็อกมาด้วยนะครับ อันนี้ก็เอามาจากโรงงาน standard นะครับ เขาเรียกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า สี่เมตรเก้า ตู้แห้งประตู สิบ บานนะครับ เพราะว่าด้านซ้ายของตัวรถนะครับ ก็จะมีอยู่ ห้า ด้านขวาก็มีอยู่ ห้า บาน แล้วก็ฝาท้ายอีก สอง ก็รวมกันเป็น สิบ เน้นงานขนส่งเป็นหลักนะครับคันนี้ถังน้ำมันนะครับ คันนี้มีความจุอยู่ที่ หนึ่งร้อย ลิตรนะครับ standard มาจากโรงงาน ดาวไม่แพงครับ คันนี้ดาวเริ่มต้นที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็ขับฟรี หก เดือน ขับฟรี เจ็ดสิบสอง งวด ไม่ใช่ ขับฟรี สาม เดือนครับ ขับฟรี สาม เดือนหรือ เก้าสิบ วัน แล้วก็ผ่อน เจ็ดสิบสอง งวดนะครับ เพียงเดือนละ สองหมื่นหกพัน กว่าบาทนะครับ ในรุ่น เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า งานขนส่งครับ คันนี้ท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้ที่ผมหนุ่ยรถใหญ่นะครับ ฝ่ายขายรถบรรทุกขนาดกลางขนาดใหญ่บริษัทอีซูซุอันดามันเซลสาขากระบี่นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ลองชมกันอีกรอบหนึ่งนะครับตัวนี้เน้นปริมาณสินค้าแต่น้ำหนักเบานะครับ สีสั่งได้บางท่านก็ชอบสีม่วงสีน้ำเงินแลบตัวสีแล้วก็แถมมาให้ด้วยประหยัดน้ำมันครับ คุ้มจริงๆ ท่านใดสนใจก็ติดต่อกันมาได้นะครับ แล้วก็มีตัวหนึ่งที่จะแถมให้กับลูกค้านะครับ ก็คือเป็นอุปกรณ์ จี พี เอส ที่ทางอีซูซุผลิตขึ้นมาโดยเรียกว่า Teletech นะครับ ก็สามารถดูตำแหน่งแผนที่ตำแหน่งตัวรถว่ารถคันนี้อยู่ที่ไหน เส้นทางขับเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็มีการฝ่าฝืนกฎต่างๆบ้างหรือไม่นะครับ ตัวนี้ก็จะมีการโทรทางโชว์ทางแอปในมือถือให้กับทางด้านเจ้าของรถนะครับ ไฟหรี่ไฟหน้านะครับ standard นะฮะ แล้วก็จะมี ไฟเลี้ยวในตัวในโคมไฟด้านบนด้วย ไฟตัดหมอกนะครับอยู่ด้านล่าง กระจังหน้าตัวนี้ นะครับ อ่าพอลูกค้าออกรถไปนะครับก็ใช้ระยะเวลาไม่นานครับจดป้ายทะเบียนป้ายเหลืองก็ได้ป้ายดำก็ดีนะครับ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วันก็ได้ชุดจดแล้ว นะครับ หมวกแลบสีชมพูด้านบนพร้อมกับ ไฟสีเขียวนะครับตามมาตรฐานกฎหมาย สปอยเลอร์ด้านล่าง ไฟเลี้ยวข้างตัวถังนะครับตัวนี้ เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับเหมือนเมื่อกี้ที่ได้ให้ดูไปแล้วก็ จะเป็นภายในนะครับเดี๋ยวดูกันอีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้กระจกไฟฟ้า สองข้างเลยครับทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา ด้านคนด้านข้างกับคนขับ นะครับเครื่องเสียงก็เป็นแบบ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับหกเกียร์เดินหน้าครับ กว้างขวางสะดวกสบายเชียว ครับครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสำหรับ รุ่น เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ความยาวตู้ สี่เมตรเก้า นะครับแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากได้ยาวกว่านี้เป็น เจ็ด เมตร ก็ต้องเป็น หกล้อใหญ่ครับ ในรุ่นของ เอฟ ที อาร์ หกล้อใหญ่ สองร้อยสี่สิบ แรงม้าครับ คลิปหน้าพาไปชมรุ่นไหนยังไง ลองติดตามกันดูนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ